สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Syndy Pakin ก็อยู่ที่ร้าน ANKO นะคะ เป็นร้าน shaveice สไตล์เกาหลีนะคะ แล้วก็มีขนมปลาค่ะ Taiyaki นะคะ ที่มีไส้นูเทลล่าคัสตาร์ดแล้วก็ red bean เดี๋ยววันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมารีวิวขนมร้านนี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ ซินดี้ก็นัดเจอเพื่อน นะคะ อีกสามคนที่นี่ แล้วเขาก็จะมาช่วยซินดี้รีวิวขนมร้านนี้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปเจอพวกเขากันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เราสั่งอะไรกันมาบ้างคะ
Mango ค่ะ Mango Bingsu
Mango bingsu
แล้วก็ sweet pumpkin ค่ะ
sweet pumpkin ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็น Taiyaki ค่ะ มีสองไส้
คัสตาร์ดใช่ไหม
กับ Nutella ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเรามีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ
เรามีเราเหลือ hot tea Moroccan mint ค่ะ แต่เขายังไม่มาเสิร์ฟ
โอเค แต่ว่าเราจะรีวิวแค่สามอย่างนี้นะคะ ใครทานไปบ้างแล้วคะ
เคสค่ะ
วันนี้มีเพื่อนเคสนะคะ เพื่อนปอนนะคะ เช่นเคย แล้วก็คุณเอฟนะคะ ที่ยังอยู่กับเรา จะมาช่วยรีวิวขนมร้านเอนโกค่ะ โอเคค่ะ มาฟัง มาฟังคำบรรยายของแต่ละท่านเลยนะคะ คุณปอนว่าไงคะ
ได้ feel เหมือน After You ที่เมืองไทยมากเลยค่ะ มะม่วงจะมีความเปรี้ยว
อือหือ
กินแล้วก็ไม่เลี่ยนมาก ตรงข้างล่างก็จะมีไส้ mango อยู่ด้วย
ใช่
อืม โอเคค่ะ แล้วคุณเคสนะคะ ว่ายังไงบ้าง
อร่อยเลยอ่ะเพราะว่า มะม่วงอ่ะเปรี้ยวๆหวาน
คุณเอฟคะ คุณเอฟได้ลองร่วมทานขนมกับพวกเราไหมคะ หรือว่า diet คะ
แน่นอนครับเดี๋ยวก็ต้องลอง
อ่า มาถึงที่แล้วนะ ลองลอง ขอซินดี้ชิมหน่อยนะคะ โอ้โห นุ่มมากเลยอ่ะ เป็นแบบ
ๆอืม
snow เหมือนแบบไม่ใช่ shaveice นะคะเนี่ย มันเป็นแบบเหมือน snow ice มีความละเอียดมาก อือหือ mango หอมมากเลยอ่ะ
เหมือนมะม่วงอกร่องเนาะ
อืม
แต่ pumpkin ไม่ค่อย
Pumpkin เหมือนคาราเมล
อืม
อืม
ครบ มะม่วงมันมีความหวานเปรี้ยว ไม่ใช่หวานอย่างเดียวนะคะ หอมหวานเปรี้ยว แล้วตัวไอซ์ไอ
เปรี้ยว
snow ice เนี่ย มันเป็นรสอะไรอ่ะ มันมันหอมมากเลย มันนุ่ม
นม
นมอะไรอ่ะ นมครีมธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะร้านนี้ประทับใจละเอียดมากหืม
ละเอียดมาก
โห กินแล้วหยุดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย สุดยอด
ตอนแรกเหมือนเยอะ ตอนแรกเหมือนเยอะ
สุดยอด เรามาต่อกันอันที่สองเลยค่ะซินดี้จะมาทาน pumpkin นะคะ pumpkin ก็รู้สึกว่าร้านนี้เขาก็ดังเหมือนกันนะคะ ไม่มีกลิ่นอะไรนะคะ pumpkin ก็จะมาเป็นครีมเหลืองๆเอาจริงเหรอ
อันนี้อร่อยมาก อืมคัสตาร์ดนะ
ซินดี้ต้องตักถั่วแดงด้วยสิมันมีถั่วแดง
อ๋อ เขา สำหรับ pumpkin นะคะ ส่วนตัวซินดี้นะคะ ให้สามดาว ความอร่อยให้สามดาว
จากห้าดาว
จากห้าดาวอืม
แล้วมะม่วง
เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงต้องมาลองกันเองนะคะแต่มะม่วงเนี่ยซินดี้ให้เต็มค่ะสิบเต็มสิบห้าเต็มห้ามะม่วงอร่อยสุดๆเอ่อตัว shaveice เขาเนี่ยอร่อยนะคะแล้วก็มากันต่อกันที่ อ่าไททากิเนาะไทยากิ
ไทยากิ
อืม ไส้ครีมนี้สุดยอดเลยค่ะอร่อยมากปอนชิมเร็ว ของมึงมึงกินเร็วเร็วอร่อยมาก
บีบีเอาข้างหลังได้ไหม
ได้ได้เร็ว อร่อยโคตรๆเลยอ่ะอร่อยโคตรๆเลย
อืม เหมือนอันเนี้ย โดนัทอะ
มันหอมอร่อยหอมแป้งครีมอร่อย
โมโดโดนัทอะโมโดโดนัทโมจิโดนัทอะ
โมจิ เอออร่อยอันนี้ชอบมากอันนี้ผ่านค่ะแนะนำนะคะต้องมาทานกินนะคะไทยากิไทยากิ
เหมือนโมจิโดนัทมาก
ห้ามพลาดเลยค่ะตัวนี้
อร่อยมาก
ไทย ไทยากิ
เหมือนไอ้นี่เลยอะ
อร่อยสุดยอด
โมจิโดนัทอะ
มาชิมกันนะคะร้านนี้เอ็นโกเอ็นโก
เหมือนไหมเพราะว่าเหมือน
ไม่เหมือนโมจิโดนัทมันจะหนึบหนึบ
แนะนำ เนอะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะแนะนำนะคะ shaveice ร้านนี้นุ่มอร่อยแล้วก็ไทยไทยไทยากินี่คือสุดยอดค่ะ
ปอยมันอยากเข้ากล้อง
ถ้า ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วก็ชอบที่มีเพื่อนๆมาช่วยร่วมรีวิวนะคะก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ซินดี้ด้วยนะคะวันนี้ซินดี้กับเพื่อนๆขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบาย